สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ๊ยก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเค้กโรลลายหมีน่ารักน่ารักแบบนี้เลยทำง่ายและก็ยังช่วยเพิ่มมูลค่าเค้กของเราได้อีกด้วย
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ
เค้กโรลในคลิปนี้ปุ๊ยขอแนะนำแป้งสาลี UFM ตราบัวแดง แป้งข้าวสาลีชนิดพิเศษมีปริมาณโปรตีนต่ำ แป้งข้าวสาลีที่เหมาะสำหรับขนมที่เนื้อเนียนละเอียดนุ่มฟูและเบา นิยมนำมาทำซาลาเปาและสามารถทำขนมได้หลายอย่าง มาค่ะ เรามาเริ่มทำขนมกัน เริ่มจากแป้งบัวแดง แล้วก็น้ำตาลทรายป่น ตามด้วยเนยจืดละลาย หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมครบแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้าด้วยกัน ส่วนผสมตรงนี้เราจะเรียกเขาว่าแป้งเนย แป้งไว้สำหรับเขียนลาย คนเสร็จเราก็จะได้เนื้อประมาณนี้ เสร็จแล้วค่ะ ปุ๊ยก็จะเอาเขานะคะ ไปผสมสี สีที่ปุ๊ยใช้จะเป็นสีเจล ปุ๊ยจะแบ่งแป้งออกมาแล้วก็ผสมด้วยสีเจลสีน้ำเงิน ซึ่งปริมาณในการแบ่งนี่ปุ๊ยกะเอานะคะ ไม่ได้ชั่ง ใส่สีลงไปคนส่วนผสมให้เข้ากันแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สีฟ้าอันนี้ปุ๊ยก็ผสมเป็นตัวอย่างให้ดู ซึ่งปุ๊ยผสมมาหลายสีแบบในคลิปนี้เลย ส่วนอันนี้เป็นภาพที่เราจะวาดทำลายเค้กโรลนะ แล้วก็ก่อนที่เราจะวาดเนี่ยเราจะต้องปูกระดาษไขก่อน แล้วก็เอาภาพที่เราจะวาดค่ะ ใส่เข้าไปข้างใต้กระดาษไข เพื่อนๆก็จะเห็นลายผ่านกระดาษไขแบบนี้ ก่อนที่เราจะลงสีนะ ปุ๊ยแนะนำให้เราตัดขอบรูปภาพด้วยสีดำก่อน ซึ่งในคลิปปุ๊ยจะทำให้ดูแค่ตัวเดียวเท่านั้น หลังจากที่เราวาดเส้นตัดขอบเรียบร้อยแล้วให้เราดึงกระดาษลายออกได้เลย แล้วก็เราก็จะมาเพิ่มสีกัน สีของเรานะคะอยู่ที่ความชอบเลยค่ะว่าอยากจะใส่สีแบบไหน ซึ่งปุ๊ยก็เก็บภาพตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวไอเดียให้เพื่อนๆได้ แป้งเนย1สูตรสามารถเอาไปเขียนลายแบบนี้ได้ถึง3ครั้ง หลังจากที่เราเขียนลายเรียบร้อยแล้วปุ๊ยก็จะยกเขานะคะ ไปแช่ตู้เย็น แช่เอาไว้15นาที ในระหว่างนั้นเรามาทำเค้กสปันกัน เค้กสปันที่ปุ๊ยจะพาเพื่อนๆทำวันนี้เป็นสปัน2ขั้นตอน ขั้นตอนแรกเนี่ยปุ๊ยจะร่อนแป้งกับผงฟูเข้าด้วยกัน การที่เราร่อนแป้งกับผงฟูให้เข้าด้วยกันจะทำให้เราผสมส่วนผสมได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายใส่ลงไปในโถผสมได้เลย ไข่ไก่ค่ะ ปุ๊ยใช้เบอร์1ใช้ทั้งหมด5ฟอง ส่วนผสมก็จะมีแป้งเค้ก ผงฟู น้ำตาลทราย ไข่ไก่ใส่ไปทั้งหมด4อย่าง เราก็เอาไปเข้าเครื่องตี แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ UFMSP ปุ๊ยจะใช้ตัวนี้นะคะ ปาดไปที่หัวตะกร้อ การที่เราปาดไปที่หัวตะกร้อจะทำให้เขาไม่จมลงอยู่ตรงก้นโถนะ เวลาที่จมลงที่ก้นโถเนี่ย เขาจะเป็นเม็ดเป็นไตได้ เปิดเครื่องตีใช้ความเร็วต่ำ ตีส่วนผสมให้เข้ากันใช้เวลา1นาที หลังจาก1นาทีผ่านไป เพื่อนๆก็จะเห็นว่าส่วนผสมเริ่มเข้ากัน แต่ว่าเราจะต้องเปิดตัวเครื่องขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใช้พายนะคะ กวาดรอบโถก่อนอย่างน้อย1รอบ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าจะมีเศษแป้งเศษไข่ ให้เราคนส่วนผสมตรงนี้นะคะ ให้หลุดออกจากก้นโถให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เปิดเครื่องค่ะ ใช้ความเร็วสูง เครื่องนี้จะมีทั้งหมด 6 เบอร์ ปุ้ยใช้เบอร์ 6 นะ ตีด้วยความเร็วสูงไปทั้งหมด 8 นาที หลังจากผ่านไปแล้ว 8 นาที เพื่อนๆก็จะเห็นว่าสปันที่เราตีเขาจะออกเป็นเนื้อโฟม ฟู ตรงนี้พักไว้สักครู่ให้เรามาผสมน้ำมัน นม กลิ่นวานิลา แล้วก็สีผสมอาหารสีชมพู ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นส่วนผสมอันที่ 2 คือเป็นของเหลว เปิดเครื่องใช้ความเร็วต่ำ ค่อยๆเทส่วนผสมที่เป็นของเหลวลงไปในโถผสม หลังจากที่เทลงไปหมดเรียบร้อยแล้วให้เราตีต่ออีก 1 นาที พอเห็นว่าส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วให้เราปิดเครื่อง แล้วก็เอาไปทำขั้นตอนต่อไปได้เลย ถาดนี้เป็นแป้งเนยที่เราวาดรูปหมีเอาไว้ เข้าตู้เย็นเอาไว้ 15 นาที พุ้ยแตะให้ดูนะว่าเขาจะไม่มีอะไรติดนิ้วเราเลย เขาก็จะแข็งออกมาจากตู้เย็นเลยนะ ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วให้เราเอาสปันที่เราตีเมื่อสักครู่ค่ะ เทลงใส่ถาดทับตัวแป้งเนยได้เลย สปันที่เราตีได้เนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าเนื้อของเขาจะเป็นเนื้อโฟม ฟู แล้วก็จะไม่เหลวนะ เทเนื้อเค้กสปันลงในถาดเรียบร้อยแล้ว เราก็หาที่ปาดค่ะ ปาดเนื้อเค้กให้กระจายให้ทั่วถาด ของปุ้ยใช้ที่ตัดแป้งนะ ปาดให้เรียบพอประมาณค่ะ พอปาดได้เรียบแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราจับเขานะคะ กระแทกถาดสักประมาณ 2-3 ครั้ง เพื่อไล่ฟองอากาศใหญ่ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเอาเขาไปเข้าอบ ปุ้ยจะอบเขานะคะที่อุณหภูมิ 150 องศา ไฟบนล่าง ปุ้ยเปิดพัดลม ใช้เวลาอบไปประมาณ 15-17 นาที UFM นอกจากจะมีแป้งสาลีตราบัวแดงแล้ว เขายังมีแป้งสาลีตาว่าว หงขาว พัดโบก ทั้งหมดเป็นของ UFM UFM เป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีแบรนด์แรกในประเทศไทย ผู้บริโภคไว้ใจมายาวนานกว่า 60 ปี แป้ง UFM คุณภาพทุกถุงไว้ใจได้ อบเสร็จแล้วเราก็ต้องปล่อยให้เขาอุ่นนะ พอแป้งอุ่นแล้วก็เอามาเทใส่กระดาษไขแบบนี้ เดี๋ยวปุ้ยจะม้วนเขาตอนอุ่น แต่ก่อนที่เราจะม้วนเราจะต้องลอกกระดาษไขออกก่อน ค่อยๆลอกนะคะ เดี๋ยวตัวแป้งเขาจะหลุดติดออกมาด้วย หลังจากที่ลอกเรียบร้อยแล้วเราก็วางด้วยกระดาษไข ปุ้ยจะใช้ถาดนะ ช่วยประคองเขาขึ้นมา ขั้นตอนนี้เพื่อนๆอาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าแป้งเขาจะนิ่มมาก ขาดง่ายมากๆ เดี๋ยวปุ้ยจะกลับแป้งขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะม้วนแป้งนะ การที่เราม้วนแป้งตอนที่แป้งอุ่นๆเนี่ยทำให้เราม้วนง่ายกว่าตอนที่เขาเย็น ถ้าแป้งเย็นแล้วอ่ะเขาจะแข็งตัวมากขึ้น เวลาม้วนเขาก็จะทำให้แป้งแตก หลังจากที่เราม้วนได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปุ้ยอุ้มขึ้นมาให้ดู ตัวกระดาษไขเขาก็จะช่วยประคองเนื้อเค้กนะ ไม่ว่าจะจับยังไงเนื้อเค้กเขาก็จะไม่ขาดไม่แตก ทำได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วให้เราพักเอาไว้ก่อน เรามาตีส่วนผสมที่เป็นวิปปิ้งครีมกัน อันนี้เขาจะมีรสจืดนะ เราจะต้องเพิ่มน้ำตาลลงไปด้วย หลังจากนั้นก็ให้เราใช้เครื่องตีตีให้เขาขึ้นฟูได้เลย หลังจากที่เราตีวิปครีมให้ขึ้นฟูเรียบร้อยแล้ว เราก็มากางตัวแป้งสปันที่เราห่อเอาไว้ค่ะ เราจะม้วนเขาเป็นวงกลมเอาไว้ใช่ไหม ตอนนี้ก็คือให้กางเขาออกมา ขั้นตอนนี้ระวังนะคะ เบามือด้วย เพราะว่าแป้งเขานิ่มมาก เสร็จแล้วก็ปาดครีมลงไป ความสูงของครีมปุ้ยแนะนำนะคะ ไม่เกิน 2 เซนนะ และก็เหลือปลายขอบเอาไว้นะคะ สักประมาณ 1-2 นิ้ว เวลาที่เราม้วนแบบนี้ให้เราจับกระดาษไข ถ้าเราไม่จับเขานะ เขาก็จะไม่ม้วนให้เรา ปุ้ยหันอีกด้านหนึ่งให้ดูชัดๆนี่ เราจะประคองด้วยการดึงกระดาษไขขึ้นมา แล้วค่อยๆม้วนไปแบบนี้ จริงๆแล้วแบบนี้เราตัดขอบซ้ายขวานี่เราก็เอาไปขายได้แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวปุ้ยจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆด้วย ปุ้ยก็จะใช้กระดาษไขค่ะ ห่อประคองเขาเหมือนเดิม แล้วก็เอาเขานะคะ ไปแช่ตู้เย็น แช่ตู้เย็นนะ อย่างน้อย 2 ชั่วโมง เพื่อให้ครีมเขาเซตตัว นอกจากครีมจะเซตตัวแล้วตัวแป้งเขาก็เซตตัวด้วย ทำให้เราหยิบเขาโดยที่ไม่มีกระดาษไขได้แล้วนะ ส่วนวิธีการหั่นเค้กนะ ก็ให้เรากดมีดลงไปตรงๆได้เลยอันนี้นะคะ ปุ้ยก็แนะนำวิธีการห่อก็คือเป็นพลาสติกรองกล่องอาหารแบบขุ่น เดี๋ยวปุ้ยจะมีขนาดเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ลองไปกดดูเอาอีกทีนึง ส่วนชิ้นที่เราไม่หั่นนะ เราก็ห่อด้วยซองแก้ว เดี๋ยวปุ้ยจะมีขนาดเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิม ไปกดดูได้ห่อแบบนี้จะทำให้เราหยิบจับได้ง่ายมากยิ่งขึ้น จริงๆแล้วเขาจะมีกล่องสำหรับใส่เค้กโรลนะ โดยเฉพาะเลย แต่ว่าปุ้ยดัดแปลงไอเดียนะคะ เผื่อใครไม่ต้องการซื้อกล่องมาให้เป็นการจมทุน ปุ้ยจะใช้กล่องเค้ก1ปอนด์แบบมีหน้าต่างแทน ซึ่งอันนี้นะคะ นอกจากที่เราจะใส่เค้กโรลได้แล้วเรายังเอาไปใส่เค้กแบบเป็นปอนด์ได้ด้วย ทำให้ต้นทุนของเราไม่เพิ่มขึ้นนะ 1 กล่องสามารถใส่ได้2ชิ้นใหญ่ หรือว่าจะเป็น1ชิ้นใหญ่กับอีก4ชิ้นเล็กแบบในคลิปแบบปุ้ยก็ได้ และก็ยังมีกล่องแนะนำอีกอันนึงค่ะ กล่องสแน็คแบบมีหน้าต่าง ซึ่งอันนี้นะใส่ได้ทั้งหมด 5-6 ชิ้นเลย ปุ้ยใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะมาค่ะ เรามาเทสขนมที่ทำจากแป้งสาลี UFM ตราบัวแดงกัน แป้งอันนี้นะคะ จะทำให้ขนมของเราเบานุ่มฟูแล้วก็สีสวยด้วย แป้งเขานะคะ อร่อยมากๆเลย มีความหอมของนม แล้วก็มีความหอมของแป้งผสมกัน กินแล้วเข้ากันดีมากๆสำหรับคนที่อยากทำขายปุ้ยก็มีคำนวณต้นทุนไว้ให้ด้วยแป้งเนยนะคะ ที่เราทำเราสามารถทำได้ 3 ครั้งคิดเป็น 6.6 บาท แป้งเค้กสปัน 1 สูตร ราคา 31 บาท วิปครีมที่เราตีนะคะ 400 กรัม คิดเป็น 70 บาท ต้นทุนเค้กอยู่ที่ 108 บาทต่อชิ้น แนะนำราคาขายรวมค่าน้ำค่าไฟค่าแพ็กเกจเราก็กำไร ราคาขายต่อชิ้นนะคะ ชิ้นใหญ่อยู่ที่ 140-180 บาท ถ้าเป็นชิ้นเล็กนะคะ ตัดได้ 10-11 ชิ้น ขายอยู่ที่ชิ้นละ 13-17 บาท ราคาขายที่ปุ๊ยแนะนำไปเป็นแค่ราคากลางเท่านั้นเอง อยู่ที่ว่าเพื่อนๆนะคะทำแบบไหนใส่แพ็กเกจแบบไหนและสถานที่ขายเป็นอย่างไรนะ ยังไงปุ๊ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุข แล้วก็กลับมาเจอกับปุ๊ยในคลิปหน้า ปุ๊ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ